เมืองบาดาล ในหมู่บ้านเล็กๆริมชายฝั่ง มีชายหนุ่มวัย 25 ปีชื่อว่าเก่ง เขามีอาชีพดำน้ำยิงปลาเลี้ยงชีพมาตั้งแต่วัยเด็ก เก่งเป็นคนช่างสำรวจและไม่กลัวความลึกของน้ำ วันหนึ่ง ในขณะที่เขาเดินเล่นริมชายฝั่ง เขาได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่ามีคลองสายใหม่ถูกค้นพบอยู่ลึกเข้าไปในป่าชายเลน คลองนี้น้ำใสจนมองเห็นพื้นด้านล่างเหมือนกระจกเงา แต่ก็ไม่มีใครกล้าลงไป เพราะกลัวคำล่ำลือเรื่องสิ่งลี้ลับใต้พื้นน้ำ เก่งมิได้สนใจคำเตือน เขามองเห็นโอกาสใหม่สำหรับการหาปลา จึงเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำแบบง่ายๆ มีเพียงหอกยิงปลากับมีดติดตัวไป ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังคลองสายใหม่ เมื่อถึงคลอง เก่งค่อยๆดำน้ำลงไป ความใสของน้ำทำให้เขามองเห็นฝูงปลามากมายว่ายเวียนอยู่ แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดก็คือปลาไหลทองขนาดใหญ่ว่ายอยู่ใกล้ก้นคลอง เก่งรู้สึกท้าทายขึ้นมาทันที เขาเล็งหอกและพยายามไล่ต้อนมัน แต่เจ้าปลาไหลทองกลับว่ายหนีเข้าไปในโพรงใต้ก้อนหินใหญ่ ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เก่งตัดสินใจมุดเข้าไปในโพรงลึก ด้านในโพรงเป็นห้องถ้ำใต้น้ำที่มีโพรงอากาศอยู่ตรงกลาง เขาโผล่หัวขึ้นมา หายใจและต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ท่ามกลางหินงอกหินย้อย มีแท่งทองคำจำนวนมากวางซ้อนกันเป็นกองโต ในขณะที่กำลังสำรวจถ้ำนั้น เก่งสังเกตเห็นสัญลักษณ์โบราณสลักอยู่บนผนังหิน รูปปลาว่ายวนรอบพระอาทิตย์ เขาไม่เข้าใจความหมาย แต่ก็เริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศประหลาดและเย็นเยือกที่แผ่ออกมา ขณะที่กำลังสำรวจ เขาสังเกตเห็นเงาจางๆของหญิงสาวในชุดโบราณว่ายลอยอยู่เหนือเขา เธอมองมาที่เขาด้วยสายตาว้าวอนก่อนจะเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบเบาๆ อย่าแตะต้องทองคำต้องคำสาป เก่งรู้ดีว่านี่คือขุมทรัพย์อันมหาศาล เขารีบวางแผนว่าจะขนทองขึ้นไปได้อย่างไร แต่เนื่องจากเขาดำน้ำตัวเปล่า ไม่มีเครื่องช่วยหายใจ เขาจึงต้องว่ายน้ำขึ้นลงเป็นเวลาหลายเที่ยว ในแต่ละเที่ยว เขาหอบทองคำขึ้นมาทีละแท่ง แต่ยิ่งทำไปนานเข้า เขาก็เริ่มเหนื่อยล้า และรู้ตัวว่าเขาคงไม่สามารถขนขึ้นมาได้ทั้งหมด ในขณะที่เขากำลังดำลงไปเอาทองคำแท่งสุดท้าย จู่ๆ กระแสน้ำกลับเปลี่ยนทิศ ไหลแรงขึ้นอย่างผิดปกติ ราวกับมีบางสิ่งปลุกเร้าให้คลองสายนี้ตื่นขึ้นจากการหลับใหล และในความมืดของโพรง ปลาไหลทองตัวเดิมก็โผล่เข้ามาขวางทาง มันพุ่งเข้ามาโจมตีอย่างดุร้าย เก่งต้องใช้หอกและมีดป้องกันตัว ปลาไหลทองราวกับมีความแค้น ไม่ยอมให้ขนทองคำขึ้นไปง่ายๆ มันตวัดลำตัวใส่ กระแทกร่างเก่งให้กระเด็นไปชนหินหลายครั้ง เก่งพยายามหลบและโต้ตอบด้วยหอก แต่ก็ยากที่จะโจมตีให้ตรงจุดสำคัญได้ เสียงคำรามต่ำดังก้องอยู่ทั่วโพรงใต้น้ำ ราวกับมีสิ่งมีชีวิตลึกลับมากกว่าหนึ่งตัวเฝ้ามองเหตุการณ์นี้อยู่ ในจังหวะหนึ่ง ปลาไหลทองกระโจนเข้าใส่ด้วยความเร็วสูง เก่งใช้หอกแทงสวนเข้าไปอย่างแม่นยำ จนทะลุเข้าบริเวณใต้คางของมัน มันดิ้นทุรนทุรายก่อนจะจมหายไปในความมืดใต้โพรง แต่ก่อนที่จะว่ายหนีไป เก่งก็สังเกตเห็นเงาเคลื่อนไหวหลายเงาในความมืด เหมือนกับว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เคลื่อนตัวออกมาจากความลึก เขาไม่รอช้า รีบหยิบแท่งทองแท่งสุดท้ายที่เหลือไว้ แล้วรีบว่ายน้ำกลับสู่ผิวน้ำด้วยความเร็ว ทว่าเงาดำนับสิบก็กำลังไล่ตามหลังเขาอยู่ด้านหลัง เก่งรู้สึกได้ถึงแรงดึงของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่พยายามคว้าขาของเขา เขาดิ้นหลบอย่างบ้าคลั่ง กระแสน้ำที่หมุนวนกลายเป็นวงน้ำวนขนาดเล็กพยายามดูดเขากลับลงไปยังเบื้องลึก เสียงคำรามโหยหวนดังมาจากก้นคลองคล้ายเสียงวิญญาณโบราณ ในวินาทีที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนั้น เก่งใช้มีดตัดเศษเถาวัลย์ใต้น้ำที่เกี่ยวขาของเขาไว้ ก่อนจะเร่งแรงเฮือกสุดท้ายพุ่งตัวขึ้นสู่ผิวน้ำ แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านผืนน้ำราวกับเชื้อเชิญให้เขากลับสู่โลกมนุษย์ เมื่อเก่งขึ้นมาถึงฝั่ง หัวใจเขาเต้นแรง ทั้งจากความเหนื่อยล้าและความตื่นเต้น เขาวางแท่งทองลงบนพื้นทราย เตรียมตัวจะเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยขน แต่ทันใดนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แท่งทองคำที่วางอยู่ต่อหน้าเขา ค่อยๆ เปลี่ยนสีจากเหลืองอร่ามเป็นสีเทาหม่น ก่อนจะแข็งกลายเป็นก้อนหินไร้ค่าในเวลาเพียงไม่กี่วินาที เก่งยืนมองอย่างไม่เชื่อสายตา เขาค่อยๆ หันไปมองผืนน้ำอีกครั้ง พลางได้ยินเสียงกึกก้องในหู ราวกับเสียงกระซิบจากเมืองบาดาลที่ซ่อนตัวอยู่ในความลึก ทองของพวกเรายังคงเป็นของเรา ขณะนั้นเอง เงามืดจากผืนน้ำค่อยๆ ลอยขึ้นมา ปรากฏร่างของหญิงสาวในชุดโบราณที่เขาเคยเห็นใต้ถ้ำ ดวงตาของเธอวาวโรจน์อย่างน่าสะพรึงกลัว เจ้ามองเห็นเราแล้ว เจ้าจะไม่มีวันจากไปไหน ทันใดนั้นเอง มือเย็นเฉียบของเธอคว้าข้อมือของเก่งไว้ ลากเขาลงไปในน้ำอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องของเขาดังลั่น ก่อนจะจมหายไปใต้ผืนน้ำอันเงียบสงัด ทิ้งไว้แต่เพียงระลอกคลื่นเล็กๆ ที่ซัดเข้าหาฝั่ง ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครพบเห็นเก่งอีกเลย คลองสายใหม่นั้นก็ถูกขนานนามใหม่ว่า คลองต้องคำสาป และกลายเป็นเรื่องเล่าลึกลับของหมู่บ้านไปชั่วกาลนาน